สังคมโรงงานต้องขับตัวนี้ครับ ขับโตโยต้าเพื่อนไม่ชอบต้องขับ 4 ประตู ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงเท่านั้นครับ เพื่อนๆถึงจะได้รับความนิยมครับคันนี้นะ 4 ประตู All New ISUZU D-MAX เกรด LDA ตัวท็อปใน 4 ประตูตัวเตี้ย พร้อมจัดแต่งทรงไปให้แม็กใหม่ยางใหม่เบิกไปให้และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แค่เพียง 8,000 โล แล้วราคา save กว่าป้ายแดง 300,000 บาท ราคาครับเหลือแค่เพียง 599,000 บาท 599,000 บาทครับ รถสวยเบอร์ไหนมาชมเลยครับ สีขาวแท้เดิมทั้งหมดนะน็อตเดิมฝาเดิม ไม่มีแกะน็อตไม่มีขยับครับ เป็นตัว minor change กระจังหน้าตัวใหม่แล้วตัวเขี้ยวกุด2เขี้ยวนะ ไฟ daylight ตัว U นะ สปอตไลท์ LED นะ เป็นไฟส้มนะ ชุดใหม่ครับ TC 005ครับ เบิกของใหม่ไปให้เลยตัวนี้เลย แม็กก้าน V ครับ พร้อมยางลายซิ่ง 420 ครับ ฝาครอบเบรก Brembo ฝาจุ๊บ ปิดดุม ทรงเลสีม่วงครับ กระจกมองข้างสีขาวมาพร้อมไฟเลี้ยวกันสาดแท้ศูนย์นะ เบ้ามือเปิดตัวนี้ครับ เป็นตุ๊กตกแต่งอ c เซสซอรี่เพิ่มตัวโครเมียม มาดูภายในครับ เกรด LDA เบาะจะต้องเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีขาวกระจกออโต้หูช้างพับเก็บไฟฟ้า กุญแจรีโมทครับ อู้ท่อซิ่งด้วยว่ะ จะเบิ้ลไหมอ่ะมาดูเรือนไมล์ก่อน มาดูเรือนไมล์ก่อนโทษทีครับคาเกียร์ไว้อ่ะคราวนี้ครับมาดูเรือนไมล์ครับ วัดรอบมีให้ วัดความเร็วครับทำความเร็วได้สูงสุด 220 กิโลเมตรแล้วครับน้ำมันจะหมดเดี๋ยววุ้ยเติมให้พวงมาลัยยาง PU multifunction ถุงลมนิรภัยคู่หน้า แอร์มือหมุนครับ แอร์เย็นเจี๊ยบแค่เปิดก็เย็นปากสั่นแล้วครับ นี่มีกล้องถอยหลังให้ด้วย นี่ ปึ๊บกล้องถอยหลังครับ ชัดแบบ 4K เลยครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ที่วางแก้วน้ำมีให้ครับ นี่ใบ QC ครับ ช่องเก็บของมีให้ครบนะ ไฟลงโค้งหลังคาติดทั้งหมดบ้างบังแดดมีให้กระจกฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็มีกระจกให้ด้วยครับพี่คันนี้นี่สวยๆเลยกระจกออโต้ด้วยคันนี้มา ดูเบาะหลังกันต่อครับ เบาะหลังครับเป็นเบาะนั่งได้ 3 คนครับ ไม่มีช่องแอร์นะ มีที่วางเก็บของให้มีช่อง USB ให้สามารถชาร์จไฟได้ครับ หลังคาสีครีม กระบะท้ายเดิมๆครับตัวนี้นะครับกระบะทรงซิ่ง ไม่นิยมใส่แม็กไลเนอร์อยู่แล้วต้องบอกแบบนี้ครับก้อนถอยหลังนี้ไฟท้ายตัวท็อป Full LED ครับ4ก้อนนะยางอะไหล่มีให้ช่วงล่างพ่นควันสนิมให้เต็มระบบ หรือเปิดฝาท้ายมา <coughs> ใครอยากได้แม็กไลเนอร์บอกปุ้ยจัดให้ได้หมดทั้งหมดนะแต่ขอไทเทเนียมนะพี่นะคันนี้นะรถสภาพดีนะ 599 นะส่งอยู่หมื่นต้นๆขับ 4 ประตูทรงโรงงานเลยไล่ฟ้ามีให้ไฟเบรกรุ่นที่ 3 มีให้ครับ ฝั่งนี้ เบาะหลังสวยเบาะคนขับสวยมากๆครับพี่คันนี้เห็นไหมภายในสะอาดนะมาดูเครื่องยนต์เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power ครับคันนี้นะ เลขไมล์ 8,000 โล 8,000 โลจะต้องสวยขนาดนี้พี่บอกเลย ไปดูที่อื่นเลขไมล์ 8,000 โลอาจไม่สวยขนาดนี้นะ แต่ผมครับทำความสะอาดให้เต็มระบบน็อตฝาเดิมแห่งกับความร้อนเบรก ABS ท่อซิ่ง1ใบเห็นไหมท่อซิ่งมียี่ห้อนะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ หม้อน้ำแท้เดิมจุด mark อยู่ครบ หรือใครอยากได้ท่อเงียบผมใส่พักกลางให้นะ แผ่นเพจสวยเรียบเนียนเลยน้ำมันเครื่องกรองอากาศกล่องแอร์พวกนี้ปุ้ยเปลี่ยนให้หมดแล้ว เห็นไหมซื้อรถกับปุ้ยเข้าศูนย์warranty โชว์รูมอยู่ครบนะ1ปี 150,000 โลรถปี 2022 เลขไมล์ 8,000 โล ใครสนใจครับ ราคา 599 มาดูรถได้ที่ SC ยุคาครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสงครามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ